เสิร์ฟครับอัชรพร
เป็น set point อีกครั้งหนึ่งของทีมไทยอ่ะ
แรกมาสวยครับบอลเร็วเอาครับเซฟบล็อกได้ แล้วเซตมา
โอ้โห
ยังได้อยู่ครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเล่นต่อ เอาครับโอกาสของไทยล่ะครับ แล้วก็จ่ายบอลเร็วได้อยู่แล้วก็ออกครับโอ้โหสุดยอดครับเซตแรก
โอ้โห โอ้โห ลูกนี้
ก็ในเซตที่1นะครับเป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับเอาชนะทีมชาติอิตาลีไป 26-24 ครับ
โอ้โหสุดยอดค่ะในเซตที่1นะของทีมไทย
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับ ชาจูอ่อนเสิร์ฟมา ครับจ่ายมาหัวเสาตีเอาครับรับได้จะได้สวนครับไทย แล้วก็ตีลูกนี้เรียบร้อยครับพิมพิชยากกรำครับตีลูกนี้เป็นคะแนนแล้วก็ปิดเซตนี้ไปครับ
โอ้โห โอ้
ทำให้เซตที่3นะครับทางด้านทีมชาติไทยครับเอาชนะทีมชาติอิตาลีไป 29-27 ครับ